ถามอย่างนี้นะฮะว่าคือผมรบกวนถามอาจารย์เบียร์ให้ผมหน่อยนะครับ แม้แต่ศาสนาพุทธก็มีพิธีกรรมเช่นการเวียนเทียนหรือว่าการกราบไหว้พระพุทธรูป การจุดธูปเทียนนำดอกไม้ไปไหว้อิฐไหว้ปูนแบบนี้ถือว่าโง่ไหมครับ ในเมื่อศาสนาพุทธก็มีการใช้พิธีกรรมเพื่อเป็นกุศโลบายเพื่อทำให้คนสบายใจความเชื่ออื่นๆก็สามารถใช้กุศโลบายที่ทำให้คนสบายใจได้เช่นเดียวกันขอเพียงเดินบนทางสายกลางไม่งมงาย เขาบอกว่าอาจารย์เบียร์อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องเหมือนแบบด่าแบบเหมารวมและไม่ควรด้อยค่าความเชื่อของคนที่เขาเชื่อแบบ
อืม
อื่นๆอันนี้ขออนุญาตนะ
ดีดีดี
อันนี้มุมนี้ก็ถามมาอาจารย์เบียร์ตอบไงผมถามให้เรียบร้อยนะฮะจะได้เดี๋ยวจะหาผมแบบไม่ถามทางฝั่งนี้เลยผมถามให้แล้วอาจารย์คิดว่ายังไงครับ
คือคนเนี่ยเข้าใจผิดหลายประเด็น อย่างในกรณีของการจุดธูปจุดเทียนไหว้พุทธรูปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาพุทธรูปเนี่ยไม่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกรณีนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าแบบนี้เรียกว่าอามิสบูชา คือการบูชาพระพุทธเจ้าโดยอิงอาศัยอามิสคือเอาธูปมาจุดธูปบูชาเอาน้ำเอาผลหมากรากไม้มาบูชามาจุดธูปบูเทียจุดธูปเทียนบูชาสักการะด้วยข้าวของเครื่องใช้ข้าวถวายข้าวพุทธอันนี้เรียกว่าอามิสการบูชาที่อิงอามิสพระพุทธเจ้าบอกว่ามีผลไหมมีผลแต่ขาดอานิสงส์แต่การบูชาพระพุทธเจ้าบอกว่าไอ้อามิสเหล่านี้ไม่ได้แก่พระองค์เลยพระองค์เป็นผู้พูดเองนะของเหล่านี้ไม่ได้แก่พระองค์เลยแต่สิ่งที่ได้แก่พระองค์คือการปฏิบัติบูชาคือการทำตามคำสอนของพระองค์นำคำสอนของพระองค์เนี่ยไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างนี้เรียกว่าการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดเพราะฉะนั้นอันนี้ประเด็นหนึ่งเพราะฉะนั้นใครจะไหว้ด้วยธูปด้วยดอกไม้พระพุทธรูปไม่ผิดเป็นอามิสแต่ยังมีผลน้อยอยู่แต่ถ้าถวายบูชาพระองค์ด้วยการลงมือกระทำนำคำสอนของพระองค์มาแก้ความทุกข์ในชีวิตประจำวันเดินตามเหตุตามปัจจัยแก้ไขความทุกข์โดยอาศัยหลักธรรมของพระองค์มาแก้พึ่งตนเองพึ่งธรรมะพระเจ้าตามหลักคำสอนแล้วเดินตามแนวตามแถวของพระองค์เราจะมีความสุขในปัจจุบันอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องนิพพานเรื่องเกี่ยวกับเหตุปัจจัยอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองหลักศาสนาพุทธก็อาศัยพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานพเคราะห์การมีเทพเทวาเข้าไปสู่วัดแต่ปัจจุบันเนี่ยมันห่างจากหลักคำสอนไปหมดแล้วทุกวันเนี่ยเราไปอิงวัตถุ อิงจารีตประเพณี อิง อะไรอะเทพเทวาเข้าไปในวัด
อืม
พิธีกรรม วัดเนี่ยเอาพวกนี้เข้าไปเพราะมีเจตนาอยากได้ทรัพย์เพื่อที่จะมาบำรุงวัดวิหารลงธรรมจนลืมเจตจำนงสำคัญของการเผยแผ่พระศาสนาคือการนำหลักคำสอนของพระองค์ไปสอนให้คนเนี่ยได้รู้ได้เห็นตามหลักสัจจะความจริงแห่งอริยสัจสี่ ตัวนี้ต่างหากคือตัวสำคัญ
ก็คือแต่ว่าเป็นกุศโลบาย
ไม่ใช่มันจะเป็นกุศโลบายก็ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่เคยใช้กุศโลบายในการสอนธรรมพระองค์ทรงสอนตามหลักสัจจะความจริงดังนั้นกุศโลบายใช้ไม่ได้ปัจจุบันสมมติยกตัวอย่างครูบาอาจารย์หนึ่งคนตั้งกุศโลบายมาหนึ่งกุศโลบายปรากฏพอเวลาครูบาอาจารย์มรณภาพไปหรือเสียชีวิตไป
ไม่ได้อีก
กุศโลบายตัวเนี้ยจะถูกแปลเปลี่ยนไปเป็นเหตุปัจจัยของความเสื่อมเสีย ตามกิเลสตัณหาของไอ้คนเนี่ยที่เอากุศโลบายตัวเนี้ยไปเป็นข้ออ้างในการทำมาหากิน
อืม
อย่างเช่นวัตถุมงคล พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยมีเจตจำนงในการสร้างวัตถุมงคล มีเจตนาดีว่าเฮ้ยคนยึดในพระรัตนตรัยนะ กุศโลบายดีครูบาอาจารย์อยู่เนี่ยคอยบอกเฮ้ยแต่อย่าไปยึดมันมากเกินไปเอาหลักคำสอนพระเจ้าอะไรเนี่ยสิครูบาอาจารย์อยู่สอนได้
อืม อืม
แต่เมื่อครูบาอาจารย์มรณภาพไป มันจะกลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของดลบันดาล ของแก้ดวงชะตาของป้องกัน การลดชนตกเหวบงบ่อป้องกันทรัพย์เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง มันแปลเปลี่ยนกุศโลบายของครูบาอาจารย์ จนขวางกั้นต่อการเข้าถึงธรรมะพระเจ้า ขวางกั้นต่อสัจจะความจริง อาจจะถามว่าทุกวันนี้มีใครบูชาวัตถุมงคล แล้วมีเจตจำนงในการเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวถึงพระรัตนตรัยไม่มี ทุกวันนี้ซื้อวัตถุมงคลเพราะอะไรไปต่อคิวกันไปเข้าคิวกัน แย่งกันจะเป็นจะตายเพราะอะไร เพราะอยากได้มันมีเรื่องของวัตถุมงคลนี้พุทธคุณดีนะ สร้างทรัพย์เงินทองดีนะ เรียกโชคเรียกลาภดีนะ มันมีแต่ไปทางนี้คำสอนอยู่ตรงไหน พาคนเข้าวัดไปกราบไหว้บูชาซื้อเหรียญกลับบ้าน ได้ยินได้ฟังธรรมะสักข้อหนึ่งหรือยัง ไม่ได้ยินแล้วจะนำกลับไปปฏิบัติในชีวิตได้ยังไง จึงหลงงมงายกับอะไร ไปวัดได้ยินธรรมะไม่ได้ ก็เลยไปทำอะไร ไปหาหมอดูดีกว่า ให้หมอดูปรึกษาง่ายไงเพราะอะไรไปวัดคุยกับพระไม่ได้ เข้าใจธรรมะไม่ได้ปรึกษาชีวิตไม่ได้ แต่ในสมัยพุทธกาล ฆราวาสญาติโยมที่มีความทุกข์เข้าหาวัดฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า แก้ไขความทุกข์มีความสบายใจจากการนำธรรมะไปปฏิบัติเฮ้ยปฏิบัติได้จริง ชีวิตดีขึ้นจริง สบายใจ